สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวที่เก็บสกุชชี่กันนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวดูแถบนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นพวกบันนะคะ กับขนมปังอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่ามันใส่ไม่พอเดี๋ยวต้องมาวางไว้ตรงนี้ ก็จะเป็นพวกขนมปังค่ะ อันนี้เป็นเอ่อหมี นะก็จะเป็นที่เก็บสกุชชี่ ที่เราทำเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นถุงไว้ใส่แบบเผื่อเอาจะเผื่อจะเอาสกุชชี่ไปแช่ตู้เย็นอะไรอย่างงี้ก็ มีถุงนะสองถุง เป็นถุงซิปแล้วก็จะเป็นพวกบันพวก เอ่อบันอะไรอย่างงี้นะคะ ด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นบัสบันค่ะ อันนี้มัน ตอนนั้นเราไปทดลองแล้วแบบมันเปิดน้ำอะเรากลัวมันอับ ก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อน เนี่ยนะใส่อันนี้ไว้ เดี๋ยวไปดูชั้นแรกกันโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไปเริ่มดูชั้นแรกเอาชั้นล่างสุดก่อนนะ ชั้นล่างสุดก็จะเป็นพวกโดนัท เอ้ยแล้วโดนัทจิ๋วหายไปไหนเดี๋ยวขอไปใส่โดนัทจิ๋วด้วยนึงนะ โอเคใส่โดนัทจิ๋วเสร็จแล้ว เป็นสีเขียวสีนี้สีนี้สีนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโดนัทหมดเลยนะคะ <coughs> เดี๋ยวไปดูชั้นต่อไปกัน เออ ชั้นต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับไอติม ก็จะเป็นเออไอติมมันเป็นแท่งเป็นโคน อืมโคน แต่เป็นแบบถ้าเป็นแท่งมันจะอยู่ในถุงนะคะ โอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปกัน อันต่อไปก็จะเป็นของที่มีตำหนิเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคของที่มีตำหนิเต็มเลย แต่ลูกบอลมันไม่ค่อยมีตำหนินะ มันพอมีแค่ตรงเนี้ย มันแข็งมากเลยชิ้นนี้ นี่ไปซื้อมาจากสำเพ็งนะ ตอนนั้นไปบ้านปู่เราก็ไปซื้อ ลองซื้อดูชิ้นหนึ่งก่อนว่ามันดีไหม อยากได้ลูกบอลก็เลยเอาลูกบอลมา แข็งมากเลย แข็งแข็งนุ่มๆ เออ โอเค ก็จะเป็นโดนัทฮันโดลิง แต่นั้นนุ่มมากเลยนะก็จะทักค่ะก็จะเป็นไอศครีมแต่นี้มันขาดแล้ว เฮ้ยแล้ว ทำไมเราไม่เอามาใส่ไว้ในนี้เพราะว่ามันเต็มแล้วมันก็ขาดไปแล้วด้วยเนี่ย โอเคค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ